สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองโหราพยากรณ์ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายราศีเมถุน ประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการวิเคราะห์ดวงดาวให้กับชาวราศีเมถุน ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบหก กรกฎาคม คำแนะนำเป็นการทำนายโดยภาพรวมของชาวราศีเมถุน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนดำเนินชีวิตประจำวัน ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาเกิด หรือลัคลัคนาราศีเมถุน ขอความกรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปดีๆ อย่างต่อเนื่อง ในเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ มีดาวหลายดวง โคจรย้ายราศี ในวันที่ ห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ ดาวศุกร์โคจรย้ายเข้าราศีพิจิก ได้ตำแหน่งประ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกสี่ ดาวอาทิตย์โคจรย้ายเข้าราศีตุล ได้ตำแหน่งนิจ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกสี่ ดาวอังคารโคจรย้ายเข้าราศีตุล ได้ตำแหน่งปะ การโคจรของดาวจะเป็นอย่างไร รับชมได้ครับ ดาวพฤหัสจะเดินถอยหลังเข้าราศีมังกร ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกสี่ ดาวพฤหัสเป็นดาวปัตตนิ ปัตตนิคือคู่ครอง คู่หุ้นส่วน ดาวพฤหัสโคจรเข้าภพมรณะ จะส่งผลเกี่ยวกับคู่ครอง คู่หุ้นส่วน ชาวราศีเมถุน สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว อาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้าง การทะเลาะกันบ้าง ขอให้ชาวราศีเมถุนมีสติเพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทกัน ชาวราศีเมถุน มีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนเกษตร วันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสี่ ดาวพุธโคจรเข้าราศีกัน ยังอยู่ที่ราศีกัน ส่งผลให้ด้านการงานมีความโดดเด่นในด้านดี ดาวพุธได้ตำแหน่งเกษตร เกษตรคือความมั่นคง ความก้าวหน้า คำกรโหรโบราณกล่าวว่า เกษตรพุธหยุดเล่เมถุนกัน ช่างจำนันแจ่มแจ้งแถลงไข ปัญญาไวช่างคิดประดิษฐ์ดี ทรัพย์โภคามาสู่ไม่รู้ขาด เฉลียวฉลาดไม่มีทุกข์เป็นสุขขี มิตรสหายพี่น้องปลองดองดี ดาวพุธก็ยังได้ตำแหน่งมหาอุดด้วย มหาอุดคือ สูงส่งยิ่งใหญ่ ส่งผลในด้านการงานของชาวราศีเมถุน อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดาวอาทิตย์โคจรเข้าราศีกัน ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ สหัชชะคือการติดต่อสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ ดาวอาทิตย์กับดาวพุธเป็นดาวคู่ประชาสัมพันธ์ ดาวพุธเป็นดาวเจรจา การติดต่อการประชาสัมพันธ์ ชาวราศีเมเมถุน ขอเน้นท่านที่ยังทำธุรกิจอยู่ การเจรจาการติดต่อช่วงนี้ถือว่าดี อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสที่จะสำเร็จ ชาวราศีเมถุน ขอเน้นท่านที่มีอาชีพนักขาย การนำเสนอสินค้า การแนะนำสินค้า เป็นโอกาสที่ดีก่อให้เกิดผลของความสำเร็จ ช่วงนี้ชาวราศีเมถุน การค้าขายอยู่ในช่วงขาขึ้น วันที่ ห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ ดาวศุกร์โคจรย้ายเข้าราศีพิจิก ภพอริ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งปะ ปะคือความไม่มั่นคง ต่ำลง จึงส่งผลถึงด้านการเงินจะมีปัญหา ดาวศุกร์อยู่ในเรือนอริ มีมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเงิน เป็นช่วงที่มี รายจ่ายเข้ามา ซึ่งจะมีรายจ่ายรออยู่ ชาวราศีเมถุน จึงควรจะมีการวางแผนการใช้จ่ายเงิน ขอให้ชาวราศีเมถุนอดทนไว้ ในเดือนพฤศจิกายน ดาวศุกร์ จะย้ายเข้าราศีธนู เข้าราศีที่อยู่ในภพที่ดี ส่งผลด้านการเงินจะดีขึ้นด้วย ในวันที่ ยี่สิบ ตุลา สองห้าหกสี่ ดาวอาทิตย์โคจรเข้าราศีตุล ภพปุตตะ ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งนิจ นิจคือความอับโชค ส่งผลให้การงานจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อย ดาวอังคารย้ายเข้าราศีตุล ดาวอาทิตย์กับดาวอังคาร เป็นดาวคู่ศัตรู ภพปุตตะ ชาวราศีเมถุนให้ระวังการทะเลาะวิวาทกับเพื่อนเพื่อนร่วมงาน ขอให้ชาวราศีเมถุน ควรมีสติ เพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทกับผู้ร่วมงาน ดาวอังคาร โคจรเข้าราศีตุล ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกสี่ ดาวอังคาร โคจรเข้า ตรียางเสาร์ ดาวอังคารกับดาวเสาร์ เป็นดาวคู่ศัตรู คู่ต่อสู้ อาจจะเกิดการบาดเจ็บ การทำงานใกล้ของมีคม ควรจะระมัดระวัง ไม่ควรเดินทางในที่เปลี่ยว อาจจะเป็นอันตราย การเดินทางไปไหน โดยใช้รถ ควรขับรถอย่างไม่ประมาท ขับอย่างระมัดระวัง ขับแบบรอบคอบ ด้านโชคลาภ ผมจะทำคลิปแยกออกมาวิเคราะห์เกี่ยวกับโชคลาภของ สิบสอง ราศี ที่กำลังจะมีโชค ที่กำลังจะมีโชคลาภของราศีใด ราศีหนึ่ง คลิป จะออกก่อนต้นเดือนของทุกเดือน ท่านใดสนใจก็เข้ามาชมคลิปการวิเคราะห์ โชคลาภของ ราศีที่จะมีเกณฑ์มีโชคลาภ ก่อนจบคำทำนาย ขอขอบคุณ ท่านผู้ชม ที่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน ทำคลิปดีๆอย่างต่อเนื่อง